ถึงทรัพย์สินทางปัญญานะคะในมุมมองของน้องโบเองแล้วก็บทบาทในงาน ไอ พี Fair ที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับโบนะคะก็มันอย่างที่ทุกๆคนก็ทราบนะคะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยเอ่อสมัยนี้มีทุกอย่างมีโฟร์แชร์มีอย่างที่เอ่อน้องลูกตาลพูดไปนะคะว่ามีอินเทอร์เน็ตมีอะไรมากมายที่สามารถดาวน์โหลดเพลงหรือว่าเดี๋ยวนี้ดาวน์โหลดหนัง High Definition ได้แบบอย่างเร็วอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งอันนี้เอ่อมันมันก็เหมือนกับบั่นทอนคนทำงานเบื้องหลังทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้านะคะ กว่าเพลงเพลงหนึ่งจะเสร็จเป็นหนึ่งเพลงใช้เวลาหลายเดือน ลองนึกดูว่าหนังฟอร์มใหญ่ๆ ใช้เวลาเป็นกี่ปีที่จะจะ develop ขึ้นมา แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ๆมีคนมาก๊อปไป เมื่อไหร่วงการบันเทิงของไทยของเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆล่ะคะใช่ไหมคะ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าอยากเห็นผลงานดีๆออกมาเอ่อได้ฟังเพลงดีๆ ได้ดูหนังดีๆ อาจจะมี special effect อะไรเพิ่มเติมมากอะไรอย่างนี้เอ่อก็เราก็ควรที่จะ support แล้วก็ซื้อของจริงใช้ของจริง แล้วก็ support คนที่ทำงานนี้เพื่อที่จะมีทุนทุนทรัพย์ในการทำโปรเจกต์ต่อๆไปค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นมุมมองของคนที่ทำงานนะกว่าจะได้ผลงานมาชิ้นหนึ่งในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เงินลงทุนอีกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยๆกันนะคะผลไม้
ส่วนที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของพวกเรา แล้วก็ของทีมงานเบื้องหลังจากค่าย True Fantasia ไปให้ทุกๆคนได้ชมกันว่า วงการเพลงของคนไทยเราก็ยังเยี่ยมอยู่ค่ะ
<laughs> เยี่ยมอยู่แล้วนะคะน้องพะแพงคะมองประโยชน์ของงานตลาดนัดทรัพย์สินทางปัญญายังไงคะ
คือเอ่อเดี๋ยวนะประโยชน์เหรอคะอ๋อตกใจ
ประโยชน์เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงเลยเราเป็นศิลปินใช่ไหมคะ
อ๋อ งั้นพูดโดยรวมเลยกันก็คืออย่างแพงก็เป็นคนทำเพลงเองนะคะแล้วก็เป็นศิลปินนักร้องเหมือนทุกๆคนแพงคิดว่าอย่างที่พี่บอกบอกก็คือจริงๆเลยค่ะเวลาเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยใช้เวลาอัดไม่ใช่แค่สองชั่วโมงสามชั่วโมงมันใช้เวลาทั้งวันเพลงหนึ่งเพลงมันมีดนตรีมากมายในการที่จะต้องอัด record ลงไปเพื่อจะให้หนึ่งเพลงเป็น master ออกมาอัดร้องร้องเนื้อร้องแล้วก็ต้องคิดเราต้องใช้ทรัพย์สินทางปัญญาของเราในการแต่งเนื้อคนที่อัดกีตาร์อัดเบสอัดกลองหรืออัดอะไรต่างๆก็ต้องใช้ความคิดของตัวเองในการ create melody โน้ตตัวเองซึ่งทุกๆทุกๆสิ่งที่เขาคิดออกมานี่คือเขาคิดเองทำเองแต่สิ่งที่เขาได้รับก็คือเพลงออกมาหนึ่งเพลงปล่อยลงมีโฟร์แชร์ปุ๊บหนึ่งเพลงแป๊บสิบสามสิบยี่สิบวินาทีปุ๊บไปละคือมันไวมากแล้วแพงรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้ทำเลยศิลปินทุกคนรู้สึกเอ่อ แย่แล้วก็บั่นทอนจิตใจว่าเราทำมาตั้งนานเราเราได้ผลตอบรับเพียงเท่านี้หรอ เพียงแค่คุณมากดคลิกโหลดแป๊บเดียว มันรู้สึกว่ามันเป็นการดูถูกคนทำงานเหมือนเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ก็แล้วแต่ทั้งหนังทั้งละครทั้งเอ่อทั้งเรื่องเพลงอย่างแพงเองก็จะรู้สึกเลยว่า เอ๊ะทำไมเทคโนโลยีนี้มันทำให้เรารู้สึกย่ำแย่ขนาดนี้นะตอนปัจจุบันนะคะ แพงรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนเอ่อใส่ใจ ในในบทเพลงที่เราทำออกมาหรือผลงานทุกๆคนที่ทำออกมา และที่สำคัญที่สุดคือแพงอยากจะให้ประชาชนคนไทยสนับสนุนเพลงไทย เพราะว่าคนไทยแพงว่ามีความคิดไม่ไม่ไม่น้อยกว่าต่างประเทศ แพงแพงเชื่ออย่างนั้นนะคะเพราะคนในคนไทยแพงว่านักดนตรีทุกคนเก่งมีความสามารถอยากให้สนับสนุนคนไทยเยอะๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องแพงนะคะ สุดท้ายน้องปั๊มคะ จะฝากอะไรไหมคะ
ครับผมก็เอ่อคืออย่างแรกที่จะพูดก็คือจริงๆแล้วคนไทยเป็นคนที่เก่งมากนะฮะแล้วก็เอ่อเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญมากเหมือนกันเพราะว่า ไม่ใช่แค่วงการเพลงหรือว่าวงการนักแสดงอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นสินค้าอย่างอื่นในของประเทศไทยเนี่ยหลายๆอย่างเป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่จะดีนะฮะแล้วก็คนไทยหลายๆคนอาจจะมองข้ามในสินค้าที่ใกล้ตัวของตัวเองไปแล้วก็ถูกต่างประเทศ ปึ๊บเอาไปใช้บ้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้าวหอมมะลิเองหรือว่าอะไรที่เป็นความเป็นไทยของเราเองอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวผมจะแก้ได้อย่างแรกก็คืออาจจะเริ่มจากตัวเองก่อนคือสิ่งที่ใกล้ที่สุดนะฮะอาจจะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆที่แบบว่าเชิญชวนให้ น้องๆหรือว่าคนไหนที่ชื่นชมในตัวของพวกเราในตัวนักแสดงหรือว่านักร้องหลายๆคนเนี่ย เอ่อเห็นคุณค่าของการมีลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่ามันจะต้องค่อยๆแบบว่าปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดไปก็อาจจะใช้เวลากันบ้างแต่ผมก็อยากจะบอกว่าคนไทยเป็นคนที่เก่งรวมไปถึงสินค้าของคนไทยและของใกล้ตัวครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศอื่นเขาก็หาไม่ได้เหมือนเรายังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผม
ค่ะ แน่นอนนะคะ เมืองไทยมีดีในหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าบางครั้งบางคราวเราก็ดูแลกันไม่ทั่วถึง ก็อาจจะมีการละเมิดกันบ้าง อย่าท้อนะคะ อย่าหยุดคิดนะคะ เพราะว่าเรายังคงต้องการงานดี ๆ นะคะ จากน้อง ๆ โดยเฉพาะศิลปินวันนี้ถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นมาก ๆ ท่านอธิบดีคะ สงสัยจะต้องทำงานหนักหรือเปล่าคะ น้อง ๆ นี่รู้สึกว่า โอ้โห ท้อเลยนะ โดยเฉพาะมีวิ่งมาขอลายเซ็นเป็นเทปผีเถื่อนใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นบทบาทของทางกรมแล้ว
ก็ก็เรียนว่าในส่วนนี้เองนะเรามีการผนึกกำลังนะคะ นะ